สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับโฮมสแต็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ทำส่วนผสมเพื่อที่จะเร่งรากของ พืชพันธุ์นะครับ ต่างๆภายในสวนครัวของเรานะครับ และนี่ก็เป็นผลผลิตนะครับที่ได้จากการใช้ ของเรานะครับ นี่ก็เป็นกล้วยนะครับเพิ่ง ออก เยอะมากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับที่เราได้ใช้นะครับ ก็คือจะเป็นต้นมะละกอนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ เคยใช้ในการทำการเกษตรนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่ามีประโยชน์ในการ ช่วยอะไรบ้างสำหรับต้นพืชนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นลูกมะละกอนะครับ ประมาณ 50 ลูกนะครับ ต้นนี้ก็คือรวมลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมียอดแตกออกมาอีก จะเป็นดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับท่านผู้ชมเยอะมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ กับต้นกล้วยนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยของเรากำลังจะออกหวี นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา เร่งรากนะครับ เร่งรากช่วยผสมเกสรติดลูกดีนะครับ นี่นะครับ เป็นธาตุอาหารเสริมนะครับผม คุณสมบัติก็ นี่แหละครับ ตาม เอกสารกำกับเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ชนิดน้ำ ก็จะช่วยในการดูดซึมพืชได้ดีนะครับ มีประสิทธิภาพสูงครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะครับ โดยวันนี้เราใช้น้ำประมาณ 2 ลิตรนะครับท่านผู้ชม ต่อ น้ำยานะครับของเรา 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ที่นี่เราก็จะกะปริมาณเอานะครับ เพราะว่า เราใช้ไปแล้วเรารู้ปริมาณของมันนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไปนะครับ หลังจากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะครับ โอเค แล้วก็สามารถนำไปรดต้นกล้วยได้เลยนะครับ นี่จะเป็นต้นกล้วยที่เราจะนำมารดนะครับ และอีกอย่างนะครับ มันช่วยบำรุงนะครับ พื้นผิวด้วยนะครับท่านผู้ชม พื้นผิวดินนะครับ รดไปเลยนะครับ เรารดนะครับ สัปดาห์ละ 1 ครั้งพอนะครับ ก็คือ 1 เดือนเราจะรดประมาณ 3-4 ครั้งก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าในช่วงฝนตก อย่างเช่นช่วงนี้ก็รดสักประมาณ 3 ครั้งต่อเดือนก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผลผลิตที่ได้นะครับ ก็จะเยอะนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ขวดนี้ราคา 30 บาทนะครับที่ซื้อมานะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Home Stack ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ